คลิปนี้ปันจะมาสอนวาดนกหันหน้าตรงกันนะคะ จะเป็นนกฮอกไกโดนะคะ คือน่ารักมากนะคะ นกตัวนี้ลองไป search รูปดูได้นะ อันนี้ก็ขึ้นโครงสร้างแบบนี้เลยนะคะ ตามปันมาแบบง่าย ๆ ได้เลยนะ ค่ะเขาก็จะเป็นเหมือนการเหยียบอยู่บนกิ่งไม้นะคะ อันนี้ก็เริ่มตัดเส้นแล้วนะคะ เริ่มจากตามาก่อนเลย แบบนี้ เสร็จแล้วก็วาดปากแบบตัววีมาแบบนี้ได้เลยนะคะ นี่ แล้วก็ทำขนปอยๆแบบนี้นะคะ อันนี้ก็เริ่มตัดเส้นตัวเขาแล้วนะคะทำเป็นขนๆ ก็คือขีดเป็นเส้นๆ เล็กๆ แบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนปีกนะ นี่ปีกก็พยายามทำทิศไปให้เหมือนแบบปีกหันไปด้านหลังนะคะ ชี้ไปด้านหลังสองข้างเลยนะคะ ทิศคล้ายๆกัน อ่ะ แล้วก็เติมขนแบบนี้เรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเท้านะคะ ก็จะประมาณนี้วาดง่าย ๆ เลย อันนี้ก็เติมแววตาเนาะ เสร็จแล้วก็เติม detail เส้นขนค่ะ ก็คือจะแบบเติมแบบเป็นเส้นๆไปเรื่อยๆ แบบนี้นะคะ ง่ายๆ ขีดๆไปเรื่อยๆ เลย ประมาณนี้ อันนี้ก็จะเติมแบบเหมือนความเข้มของขนนะ นกฮอกไกโดเขาจะแบบเป็นสีขาวกับสีดำนะคะ ขาวดำแบบนี้ อันนี้ปันวาดให้ดูคร่าวๆง่าย ๆนะคะ อาจจะนำไปปรับใช้เป็นลายเส้นของตัวเองได้นะคะ แต่ว่าขึ้นโครงแบบง่ายมากๆเลย อันนี้เติมแก้มแดงน่ารักมาก ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดหัวใจกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ปันด้วยนะคะ บ๊ายบาย